วันนี้ฉันได้รับการโอบอุ้มด้วยความอุดมสมบูรณ์มากมายที่อยู่รอบตัวฉัน ฉันสร้างความอุดมสมบูรณ์ของฉันจากแหล่งต้นกำเนิดที่ไม่สิ้นสุด วันนี้ฉันเพ่งตรงไปยังสิ่งที่ฉันต้องการน้อมนำเข้ามาสู่ชีวิตของฉัน วันนี้ฉันได้เชื้อเชิญความอุดมสมบูรณ์อันไม่จำกัดให้เข้ามาในชีวิตของฉัน วันนี้ฉันยอมรับศักยภาพของฉันในการเป็นทำและมีทุกสิ่งทุกอย่างที่ฉันฝัน ทุกสิ่งที่ฉันปรารถนาล้วนมีอยู่แล้วภายในตัวฉัน ฉันใช้ความตั้งใจอย่างตระหนักรู้เพื่อแสดงภาพฝันของฉันออกมา ด้วยกฎแห่งศักยภาพอันบริสุทธิ์ฉันสามารถสร้างสรรค์อะไรก็ได้เวลาไหนก็ได้และที่ไหนก็ได้ วันนี้และทุกๆวัน ฉันให้สิ่งที่ฉันเองก็ต้องการได้รับ วันนี้ฉันเลือกทำสิ่งที่ยอดเยี่ยมมากๆ เพราะฉันเลือกทำด้วยความตระหนักรู้อย่างเต็มที่ ฉันเชื่อและยินดีรับความอุดมสมบูรณ์ให้ไหลมาสู่ตัวฉันอย่างง่ายดาย ฉันใส่ความมุ่งมั่นตั้งใจของฉันไว้ในมหาสมุทรแห่งความเป็นไปได้ และอนุญาตให้จักรวาลทำงานเพื่อฉันอย่างเต็มที่ เมื่อฉันปล่อยวาง การจัดการชีวิตของฉันลง จักรวาลจะนำความอุดมสมบูรณ์มาให้ฉัน มีเส้นทางเส้นทางหนึ่งที่ฉันสามารถบรรลุเป้าหมายที่แท้จริงในชีวิตของฉันได้ เพราะฉันเชื่ออย่างตระหนักรู้ในปัจจุบันขณะ ฉันจึงอยู่ในความมหัศจรรย์แห่งซินโครเดสตินี วันนี้ฉันระลึกได้ตลอดเวลาว่าฉันเป็นการขอบคุณ ฉันเคลื่อนวันเวลาทั้งวันของฉันได้ผ่านไปด้วยใจที่เบาสบายไร้กังวล เพราะฉันรู้ว่าทุกอย่างนั้นมันดี ฉันเฉลิมฉลองความเป็นหนึ่งเดียวกับทุกสรรพชีวิตของฉัน เพราะฉันรู้ว่าทุกสรรพชีวิตคือหนึ่งเดียวกัน วันนี้ฉันระลึกเสมอว่าฉันจะรักทุกสิ่งทุกอย่างและทุกผู้คนที่ฉันเกี่ยวข้อง วันนี้ฉันจะนำพาตนเองให้มีช่วงชีวิตของความสะดวกสบายหรูหรา ทุกช่วงชีวิตของฉันทุกๆวัน ฉันใช้ชีวิตอย่างอุดมสมบูรณ์ ชีวิตของฉันคือปาฏิหาริย์ทุกวัน